Y G baby, Y G baby, uh.
LISA เดินหน้าเต็มพิกัด ไม่หยุดแค่วงการเพลง แต่จะทะลวงวงการการ์ตูน comic ด้วย ก็สืบเนื่องมาจากการที่ลิซ่าได้เตรียมเพลงสำหรับอัลบั้มใหม่ แล้วเธอก็ต้องการที่จะลองทำเพลงหลายๆแนวในอัลบั้มนี้ ด้วยความที่แต่ละเพลงนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็เลยเกิดไอเดียที่จะมาเป็นชื่ออัลบั้มของอัลบั้มนี้ก็คือ Alter Ego ซึ่งหมายถึงการสร้างตัวตนใหม่ของตัวเองมาเพื่อรับมือกับบางสิ่ง หรือคนชอบพูดกันว่า เธอคนนั้นคือฉันอีกคนอะไรแบบนี้นะคะ และพอได้ไอเดียแบบนี้ก็เลยเกิดการต่อยอด ทำไมไม่ทำการ์ตูนที่มีเรื่องราวของตัวละครที่จะมาเป็นตัวแทนของเพลงในอัลบั้มนี้ หรือมาเป็นตัวแทนของลิซ่าในแต่ละบุคลิกดูล่ะ ก็เลยนำไปสู่การเปิดบริษัทการ์ตูนที่ชื่อว่า Lalisa Comics ร่วมกับ Zero Zero Entertainment พร้อมกับการเปิดตัวหนังสือการ์ตูนเล่มแรก Alter Ego The Official Comic ซึ่งจะเปิดตัวควบคู่ไปกับอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ของเธอในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หนังสือการ์ตูนเล่มนี้มีความยาว ห้าสิบหก หน้า เล่าเรื่องราวของตัวละครหลัก ห้า ตัว ได้แก่ Roxy Kiki Vixie Sunny และ Speedy ซึ่งแต่ละตัวแทนนั้นแสดงถึงแง่มุม และบุคลิกที่แตกต่างกันของลิซ่า เนื้อหาของการ์ตูนเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลง ความกล้าหาญ และความเป็นหนึ่งเดียว เป็นเรื่องราวที่เขียนโดยลิซ่า และสำหรับงานศิลปะในหนังสือการ์ตูนนี้ ก็ได้รับการสร้างสรรค์โดยคุณมิโนะมิยาบิ เป็นนักวาดชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง และลายเส้นสวยเป็นเอกลักษณ์ เข้ากับงานของลิซ่ามากๆ การ์ตูน Alter Ego The Official Comic มีเนื้อเรื่องย่อว่า ก้าวเข้าสู่เมืองไซเบอร์พังที่สว่างไสวไปด้วยแสงนีออน ที่ซึ่งวิกซี่ อัจฉริยะด้านเทคโนโลยีผู้เงียบขรึม ชอบซ่อมเครื่องอาร์เคดมากกว่าการเป็นจุดสนใจ แม้ว่าเธอจะเป็นคนเก็บตัว แต่เธอก็ได้กลับกลายเป็นจุดเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึง ซึ่งนำพาเพื่อนที่โดดเด่นทั้ง สี่ คนให้มารวมตัวกัน ได้แก่ ร็อกซี่ ดาวเด่นของสังคมโซเชียล ที่ต้องแบกรับแรงกดดัน และโหยหาความสัมพันธ์ที่แท้จริง คิคิ แชมป์เกมอาร์เคดผู้ไม่เคยยอมแพ้ ซันนี่ ผู้รักษาสันติภาพที่อ่อนโยน ซึ่งเก็บซ่อนความขุ่นมัวเอาไว้ภายในใจ และสปีดี้ นักเสี่ยงอันตรายผู้กล้าหาญที่กำลังเรียนรู้การช้าลง เรื่องราวมันเริ่มขึ้น เมื่อสามอันธพาลผู้แสนโหดร้ายได้วางกับดักขังวิกซี่เอาไว้ ในฝันร้ายแห่งโลกเสมือนจริง เหล่าเพื่อนๆ จึงกระโจนเข้าสู่สมรภูมิโลกดิจิทัลเพื่อช่วยเธอ พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ว่าวิกซี่จะชอบทำงานเพียงลำพัง แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพียงคนเดียว นั่นคือเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เรามาดูการแนะนำตัวของตัวละครแต่ละตัวกันดีกว่า เริ่มที่วิกซี่ เฉพาะสายแซบเท่านั้นจ้ะ โอ้ คุณเคยได้ยินเรื่องของฉันเหรอ ดีเลย ฉันคือวิกซี่ ที่พวกเขาชอบเรียกกันว่าวายร้าย ฉันปัดขนตาสุดสะพรึงมาเพื่อฟาดเรียบ เพราะงั้นถอยไปซะ เล็บของฉันน่ะ คมยิ่งกว่าข้อแก้ตัวของเธออีก ฉันยุ่งเกินกว่าจะสนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะนี่คือยุคของวายร้ายอย่างฉัน จะเกลียดก็เกลียดไปสิ แล้วไง ว่าแต่จะเป็นเพื่อนหรือศัตรูล่ะ จะมาร่วมทางกับฉัน หรือจะมาให้ฉันเหยียบไปดี เพลงโปรดของฉันคือ F of the World Roxy Rock and Roxy I'm a rockstar baby ฉันคือ Rockstar และคุณเรียกฉันว่า Roxy ได้นะ นั่งลงและเพลิดเพลินไปกับความบันเทิงในชีวิตของคุณ ถ้าคุณรู้จักฉัน คุณก็จะรู้ว่าฉันใช้ชีวิต และหายใจด้วยไลฟ์สไตล์แบบนี้แหละ ตามฉันมา แล้วฉันจะพาคุณไปชมโลกของฉัน ดนตรีอยู่รอบตัวฉัน เพราะมันคือตัวตนของฉันยังไงล่ะ ฉันหลีกหนีเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความเปล่งประกายในทุกครั้งที่ฉันดีดกีตาร์ นี่คือเหตุผลที่ฉันมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะสร้างความบันเทิงเสมอเมื่อฉันครองเวทียังไงล่ะ เพลงโปรดของฉันคือ Rockstar Kiki Why Too Cute ถ้าคุณมองหาฉันอยู่ ฉันอาจจะกำลัง write ซีดี หรือหาอะไรใหม่ๆให้หลงไหลอยู่ก็ได้ ฉันชอบความตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นเพลย์ลิสต์ที่สมบูรณ์แบบ การผจญภัยยามดึก หรือก็แค่ที่ที่เราสามารถนั่งชิลและคุยกันได้ อย่างเช่นการเล่นเกมกระดาน ส่งเพจมา โทรหาฉัน หรือแชทมาได้เลย ขอแค่อย่าอ่านแต่ไม่ตอบก็พอ ทักมาเลยถ้าอยากคิคิ เพลงโปรดของฉันคือ New Woman Sunny จุ๊บจุ๊บ ไม่มีเวลาจะเสียแล้ว มาจุ๊บฉันสิ Bonjour ฉันคือซันนี่ มีเสน่ห์เหลือล้น เชื่อฉันสิ ฉันมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา โดยเฉพาะวันที่แสงแดดจูบผิว และค่ำคืนที่มีลมพัดผ่าน ชายหาดคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของฉัน มันเป็นที่ที่แสงอาทิตย์สีทองโอบกอดผิวของฉัน และเสียงกระซิบของมหาสมุทรเติมเต็มฉันด้วยแรงบันดาลใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีบางอย่างที่น่าดึงดูดเหลือเกินในเสียงคลื่นที่เรียกชื่อฉัน เธอไม่คิดแบบนั้นเหรอ เพลงโปรดของฉันคือ Moonlit Floor Speedy รัดเข็มขัดให้แน่น Speedy มาแล้ว drift ตรงไปหาคุณ พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า สร้างมาเพื่อความเร็ว สายลุยต้องชอบ กระโดดขึ้นมาบนสนามแข่งสุดเร้าใจนี้สิ และฉันจะพาคุณไปมันสุดทาง ฉันจะให้คำนิยามใหม่ของ Fast Fashion กับคุณ สิบเต็มสิบไม่หักในทุกด้าน เครื่องแรงจัดเต็ม ติด supercharge ไปแล้ว แถมติดชุดเสริมความเร็วไปอีก ลองตามไม่ทันดูสิ เพลงโปรดของฉันคือ Lifestyle ความจริงแล้วตัวละครแต่ละตัวก็จะมีข้อมูลประจำตัวอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถไปหาอ่านเล่นกันได้นะ เห็นการแนะนำตัวละครแต่ละตัวแล้วมันดูน่าสนุกดีนะคะ ก็เลยเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟัง เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความคล้ายกับลิซ่าในแบบที่แตกต่างกันไปจริงๆ ถ้าสังเกตเนื้อเรื่องย่อของการ์ตูนเรื่องนี้ มันก็มีความ relate กับชีวิตจริงของลิซ่าได้เหมือนกัน อย่างวิกซี่ที่เป็นตัวละครหลัก เธอก็ค่อนข้างเป็นคนเก็บตัวเหมือนลิซ่าเลย แล้วก็มีร็อกซี่ที่เป็นตัวตนของความเป็นซูเปอร์สตาร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับโลกโซเชียล มีคิกกี้ที่เป็นตัวตนที่สดใสเข้มแข็ง มีซันนี่ที่เป็นคนอ่อนโยนชอบทะเล แล้วก็มีสปีดี้เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ลุยเต็มที่อะไรแบบนี้นะ ซึ่งตัวตนเหล่านี้เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยลิซ่าในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะในโลกดิจิทัลหรือว่าในโลกโซเชียลนะคะ อย่างในเนื้อเรื่องย่อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าวิกซี่โดนจับตัวไปขังไว้ในโลกแห่งฝันร้าย ซึ่งทั้งสี่ตัวตนเนี่ยก็ต้องเข้าไปช่วยวิกซี่ใช่ไหม มันก็อาจจะ relate ได้ว่าเออลิซ่าอาจจะโดนโลกโซเชียลใจร้ายด้วย ก็เลยต้องสร้างตัวตนทั้งสี่ตัวตนขึ้นมาเพื่อรับมือกับความโหดร้ายของโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ ก็บอกเลยว่าอยากจะอ่านเรื่องราวเต็มๆของ comics เรื่องนี้ แล้วก็อยากจะเห็นว่าลิซ่าเนี่ยจะพัฒนาตัวละครยังไงต่อไป แล้วก็จะมีการขายของอะไรที่เกี่ยวกับตัวละครเหล่านี้ไหม บอกเลยว่าน่าสนุกมากๆ ก็รอติดตามกัน แล้วก็รอฟังเพลงในอัลบั้มที่จะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง comic เรื่องนี้ของลิซ่าน่าติดตามไหม มีการปักเมนกันหรือยังนะคะ เป็นเมนตัวละครตัวไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ